นี่หลังจากล้างเสร็จแล้วนะครับ เหมือนลมจะแรงขึ้น อันนี้ลมก็แล้วแต่ความรู้สึกเนาะ อินเวอร์เตอร์เนี่ย มันจะเป็นระบบที่ มอเตอร์จะทำ อ่างานตลอดเวลา แต่มันจะเบาแรงเบาแรงแล้วแต่นะตอนที่กล่อง อี ซี ยู เนี่ยด้านในมันสั่งเท่านั้นเอง มันจะไม่เหมือนตัวของ Fixed Speed นะครับ ก็ถือว่าเหมือนจะแรงขึ้นนะครับ ก็แนะนำให้ล้างเป็นประจำเนาะ ถ้าถ้าล้างเป็นถอดเป็นอะไรอย่างเงี้ย ในแต่ละรุ่นอย่างเงี้ย ก็ล้างเป็นประจำนะ อาจจะปีครั้งหนึ่งหรืออะไรเงี้ย เรียกช่างมาล้างแบบ full option อีกสักครั้งหนึ่งอะไรก็แล้วแต่ ส่วนด้านในอย่างเงี้ยมันอย่างตัวนี้เป็นตัวของ อ่าตัวท็อปแล้วเนาะ Gree ตัวนี้เป็นตัวท็อปอินเวอร์เตอร์ก็มันสามารถ ล้างตัวของ self self cleaning ในตัวของ อ่าคอยคอยเย็นด้านในได้ด้วยตัวเอง มีระบบตัวทำอ่าทำความสะอาดคอยล์เย็นได้นะครับ เท่านั้นเองนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกนะครับ ก็ดีกว่าไม่มี นะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูขั้นตอนการ ล้างแอร์คอยล์ร้อนด้านนอกกันกันนะครับ <coughs> สวัสดีครับ วันนี้เฮียตี๋จะมาทำการล้างคอยล์ร้อนด้านนอกนะครับ ตัวนี้เป็น แอร์ Gree Inverter นะครับ ความสำคัญของ Inverter คือด้านนอกมันจะมี อันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราเราต้องไปสับสับ สับสวิตช์เบรกเกอร์ก่อนนะของแอร์ไหมไม่งั้นเดี๋ยวไฟมันจะ ดูดของให้นะครับ ความสำคัญคือฝั่งนี้มันเป็นกล่อง อี ซี ยู นะครับใช่ป่าวะแผงวงจรแล้วกันพูดง่ายนะครับ อินเวอร์เตอร์ระบบอินเวอร์เตอร์ด้านนอกจะมีแผงวงจรด้วยนะครับ ระวังให้ดีนะครับ ตัวนี้เป็นตัวระบายความร้อนเป็น sink นะครับ ตัวนี้เป็นแผงคอยคอยร้อนด้านนอกที่เป็นทองแดงนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ด้านนอกกันนะครับ เห็นไหมเอ่ยค่า ฝุ่นที่มันทำการ ระบายความร้อนให้เรานะครับ ส่วนด้านหลัง จะเห็นไหมเนี่ย ทำไม เดี๋ยวเปิดแฟลชก่อน นะครับ เห็นไหมเห็นฝุ่นไหมอ่านะครับ เนี่ยจะมาทำการฉีดล้างเฉยๆนะครับ ไม่ได้อะไรนะครับ ด้านนอกเนี่ยนะครับ มันจะมีน็อตตัวหนึ่งตรงนี้ เสร็จแล้วเวลาเอาออกอ่ะ ให้เราหมุน หมุนตัวตะแกรงเนี่ย หมุนอย่างนี้ นะครับร่องตัวนี้มันจะหมุนขึ้นปุ๊บแล้วดึงออกมาได้เลยนะครับ มันจะเป็นเกลียวเขี้ยวล็อกอย่างนี้ นะครับ เขี้ยวล็อกอย่างนี้เนาะ เป็นครั้งแรกที่ถอด นะครับ ตัวนี้เพิ่งติดมาได้ประมาณหกเดือนนะครับ ที่เคยทำคลิปติดตั้งไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ขั้นแรกให้เราถอดตัวนี้ก่อน เสร็จแล้วเอาพลาสติกคลุมมอเตอร์ตัวนี้ไว้ นะครับ มันโดนน้ำได้นิดหน่อยนะครับ ไม่ โดนน้ำกระเซ็นได้ แต่น้ำที่เป็นแบบแช่ๆเลยอ่ะ ไม่แนะนำ เดี๋ยวมอเตอร์พังนะครับ เดี๋ยวเราถอดตัวพัดลมใบพัดตัวนี้ออกก่อน ใช้ประแจเบอร์สิบนะครับ หมุนออกนะครับ ก็ระวังน็อตกระเด็นนะ นะครับ ล้างเพื่อ อ่ะนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราเอาพลาสติกคลุมตัวนี้ไว้นะครับ อ่ะเรียบร้อยเห็นไหมเราก็คลุมเอาไว้นะครับด้านหลังน่าจะไม่มีรูอะไร นะครับก็พยายามอย่าฉีดให้มันโดนมาแล้วกันนะครับ เฮียจะใช้ตัวนี้ จริงๆถ้ามีเครื่องฉีดน้ำก็ใช้ฉีดก็ได้นะครับเดี๋ยวจะใช้ตัวนี้ฉีดนะครับ บ้านคอนโดไม่มีนะครับเนี่ยครับอุปกรณ์ที่ถอดออกมา เดี๋ยวเรามาฉีดดูนะครับ สักข้างหนึ่งก่อนก็ได้ เดี๋ยวมาดูนะครับ เห็นไหม ดำเลยเห็นไหมนะครับนี่ เห็นไหม พอฉีดปุ๊บเนี่ยเห็นมาดูด้านในนะครับเห็นป่ะมันจะเป็นร่องน้ำ ตัวนี้จริงๆอ่ะมันจะมีจุดรอง จุดรองน้ำให้เราอยู่นะเออ นะครับเนี่ย นะครับเราก็ฉีด ฉีดล้างนะครับฉีดไปเรื่อยๆนะครับ ฉีดจนสะอาด อันนี้ฉีดได้เพราะแผงนี้มันเป็นมันไม่มี อะไรนะครับ ดูดิ เห็นไหมดำปิ๊ดปีเลย นะครับเดี๋ยวเรามาฉีดแผงข้างหลังดูกัน นะครับ ดูดิ เห็นไหม มันทำให้การระบายความร้อนอะ ยากขึ้นนะครับถ้าเราไม่ทำความสะอาด นะครับเดี๋ยวเราฉีดด้านหลังดูนะครับ ถ้าเรามีเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงเนี่ยมันก็จะผลักตัวของฝุ่นได้ออกได้ดีกว่านี้ นะครับเห็นปะ นะครับ ดำปิ๊ดปีเลยเดี๋ยวเฮียลองล้างก่อน ดูนะครับด้านหลังเห็นปะพอฉีดเราน้ำมันทะลุแรงไปถึงด้านหลังเนี่ย เวลาเราฉีดอย่างเงี้ยปะมันก็จะทะลุออกไป นะครับเห็นปะมันก็จะเป็นคราบดำๆอย่างเงี้ย นะครับ ปกติช่างล้างแอร์ก็ล้างประมาณนี้แหละครับแต่ว่าเขาจะมีความชำนาญเรื่องการ ถอดล้างอะไรมากกว่าเราเท่านั้นเองนะครับแต่อันนี้เราก็เบื้องต้นเนาะบางทีช่วงนี้โควิด สิบเก้า ก็อาจจะต้องทำการล้างเองนะครับก็ล้างได้พอประมาณนะครับแต่แนะนำว่า ซื้อหัวฉีดมาก็ได้เดี๋ยวนี้มันจะมีหัวฉีดปั๊มเดี๋ยวเฮียจะลองสั่งมารีวิวให้ดูดีกว่านะครับว่ามันใช้ดีแค่ไหน นะครับราคาประมาณแปดร้อย เก้าร้อยมาเนี่ยครับ โอเคเดี๋ยวเฮียล้างอันนี้ก่อน นะครับเราก็ล้างเรียบร้อยแล้วพอสมควร พอ พอไปวัดไปวาได้นะครับนิดๆน้อยๆด้านนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่ นะครับมันน้ำมันแรงไม่พอเห็นปะมันก็ยังมีคราบอยู่ นะครับแต่ก็พอถูๆไถๆไปได้ นะครับเห็นป่ะมันจะมีแบบเนี่ยพวกเนี้ย ก็พยายามอย่าไปโดนมันเห็นปะมันจะมีปลั๊กพวกนี้อยู่ นะครับแล้วก็น้ำมันก็ไม่ควรเข้าไปอยู่แล้วนะครับ เนี่ยเดี๋ยวเราประกอบคืนนะครับ ตอนประกอบคืนก็ดูด้วยนะครับมันจะมีบ้างเนี่ยเห็นปะ เห็นตรงเห็นปะมันจะมีไอ้นั่นอยู่ มันจะไม่ได้กลมทั้งหมดนะครับ ตอนใส่ก็ อ่ะเรียบร้อยเห็นปะ มันจะไม่ได้กลมทั้งหมดนะครับ ตอนใส่เราก็ใส่ตัวนี้นะครับเข้าไป หมุนให้ตึงมือนะครับ เดี๋ยวต้องจับกลมไอจับใบพัดด้วย